Comedian The Comedian แทแดแดแดม
ชาดาดาดำ ฮา
แดมสุดท้ายทำพร้อมกัน ใช่แต่แต่เดี๋ยวให้ฟังลูกจบอีกทีนะลูกนะ
ครูยังไม่รู้ดนตรีเหมือนกัน
เขาเข้าใจนะลูกมันมีคิวแค่นี้จากนั้นครูต่อนะลูกนะ โหน หันครึ่งเหมือนเดิมนะลูก โหนกับเคนนะครับ เข้าไปเลย ทุกคือทุกคนตามแถวไปหมดนะลูกไปครับเพื่อเอาหมวกไปเก็บนะลูกไป
มาครึ่งนี้พลิกมาตามครูปุ๊บเดินเข้าหลังเวทีหนูเอาหมวกให้ที่ stage แล้วหนูก็เตรียมตัวออกมาร้องรับไมค์
ไป เข้าเข้า เข้าช่องเดี๋ยวเข้าช่องเล็กช่องใหญ่ว่ากันคืนเสร็จปุ๊บหนูสองคนเตรียมตัวออก
สองคนเข้ามาต้อแต่เลย
ตัวออกเพลงตอนแรก
อืม
ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นแดนเซอร์ส่วนเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ให้แดนเซอร์ปิดหน้าไว้โอเคเขาเอาเขาเอาท้ายเพลงนั้นร้องกันเองนะแล้วก็เดินต่อเขาจะเปิดเพลงให้นะตอแต่
มาลูกเด็กๆครับอย่าเพิ่งนั่งลูกจะเสร็จแล้วมาเร็วมาเร็ว
แรก
ปลุก ก็คือตั้งแต่ปลุกพลังนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะเข้าเพลงโชว์เลย เนาะ
เตรียม ไปเดินร้องเองสามสี่
สามสี่ปลุกพลังให้เราคว้าควายนะกี้ปลุกความหวังพาเราก้าวไป
ปู กระจายหน่อยลูก
บนเส้นทางฝั
นั่งเลยนะฟ้า
น สู่ดาวดวงนั้น The Comedian
แดม ไป
เข้าเลย
ไม่อยากจะรักเธอซะแล้ว ไม่รักเธอแล้วแน่ๆยิ่งนานยิ่งต่อแต่ ไม่ไหวแล้วแม่คุณนายนะ
คำเช้าไม่เคยได้พัก
เดินไปแล้วส่วนใกล้กันใกล้กันเป็นหัววี
เอ๊ะชักไปกันใหญ่
หัววี
เจอหน้าแม่เป็นชัย ไม่เคยถูกใจเธอสักวัน
ใช้พี่คอยหุงข้าวเดี๋ยวใช้เราให้ถูบ้านถูเสร็จให้ล้างจานเดี๋ยววานให้ล้างส้วมล้างเสร็จก็เช็ดรถเช็ดหมดให้ซักผ้าซักเสร็จให้เลี้ยงหมารู้ไหมว่า พี่ต่อแต่
งานบ้านก็ทำทุกอย่างและยังไม่ชวดใจเสียงนี้ก็ไม่ไล่
อ่า
มองหน้าก็จบตี ตีเอาตีเอาจงเราไม่สบายคิดแล้วมันน้อยใจ อยู่ไปก็ต่อแต่ อย่าตีอย่าตีขอแค่นี้ก็ไม่ไล่
ตีจนไม่สบายถึงเราตายพี่ก็ต่อ
ถึงเราตายพี่ก็ต่อแต่
เด็กๆลองขาสั่นได้ไหมมันต้อง
มันต่อแต่
สั่น
มันต่อแต่
เออ ไปหันครึ่งออกนะลูกโหนออกทางนู้นไม่ออกทางนี้ อ่าถูกต้องอย่างนี้นะครับ ครับก็คือเคนมากับแดนเซอร์
คิดถึงจังเบย
เหมือนกัน
ไปเลี้ยงข้าวอยากกินอะไร
กินได้ทุกอย่างแหละแต่ว่าไม่กินเผ็ดใช่ไหมกินเผ็ดนะ
เหมือนกันเลยไม่กินเผ็ดเขาก็ไม่กินเผ็ด
มีตั้งหลายอย่างเลยอ่ะไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดแกงไก่แกงเป็ดน้ำพริกตาแดง
ไม่กินพริกป่นพริกไทยเม็ดเล็กเม็ดใหญ่พริกสดพริกแห้ง
วาย พริกอ่องน้ำพริกแมงดาพริกศรีราชาผัดพริกแกง
เคยกินเผ็ดจนหูดับน้ำตาไหลอาบแก้มแดง
วาย
ขมอนเจ๊ทองคนนี้เป็นไง
ไม่กินเผ็ดเจ๊ไม่กินเผ็ด
เรื่องมากจริงเหรอ
ทางนี้ดีกว่า
ไม่กินเนื้อเขาไม่กินเนื้อเนี่ย
อ๋อเหรอ ไม่กินหวานฉันไม่กินหวานทางนี้เลิศ
ปวดหัวจริง เปรี้ยวชอบทานครับเปรี้ยวชอบทาน สุดยอดเลย
ออก
เขาอยากห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปด
ตัวเอง แยกออกสองด้านเนาะ เวลาตอนจบแยกออกสองด้าน
มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวขาดไทยไปเลยเดือนเก้าช่างส่งสกลาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินมาเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่ก็ไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ปีนี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโชคทีนะพี่ไม่ว่า เฮ้ย
เอาไม่ไป
ใจเย็นๆคุยกันดีๆ
เขาเรียกอะไร
คุยกันดีๆนะ
โอเคก็ขออีกรอบนะหันด้านนี้เอาแบบนี้เลยนะโอเค
ตั้งแต่ปลุกพลังมาครับ
ตั้งแต่ปลุกเลยครับเด็กๆครับผ่านด้านนี้นะลูกตั้งแต่ปลุกพลังครับ
โหนโหนอยู่นี่โหนนี่ จำไว้เลยนะจะอยู่นี่นะ อย่าให้พลาดเลย
เพื่อนๆคะตอนเมื่อกี้ที่เข้ามาตอนจบเสร็จแล้วอะค่ะเพื่อนๆสี่คนผู้ชายค่ะยังอยู่ด้านข้างให้แนนไปเลยเนาะด้านข้างแล้วก็แบบแอกแอกรักไปเลยว่าโอ้ยดีกันแล้วอะไรเงี้ย
ไอ้เก่งอยู่นี่
ตั้งแต่เพลงกลับมาทำไมเลยใช่ไหมครับ เข้าตอนไหน
ใช่ใช่หมายถึงว่าตอนหลังของเพลงกลับมาทำไม
คือที่เราออกมาห้ามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ต้องเข้าลูกเราก็ไปรับแอคเข้าไปว่าอุ๊ยอะไรอย่างงี้แค่
โอเคครับ
เขาเขาขอดูโฟกัสตรงนี้ด้วยเผื่อเขาจะย้ายไปอยู่ข้าง
นั้นเอง
เก็บไว้แล้ว
ในนิดนึงอะไรเงี้ย ปู
สามสี่
ปู
ลุกพลังให้เรา
พลัง
เด็กๆเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ไม่มีแรงเลย
แต่เองแต่เองร้องให้เขาดี
อ่ะคุณนับห้าหกเจ็ดแปดก็ได้ไม่นับสามสี่แล้วเดี๋ยวงง
เขาไม่มีบทบาทในการร้องนะ
ห้า ห้าหกเจ็ดแปด
ปลุกพลังให้เราคว้าไขว่ ปลุกความหวังพาเราก้าวไป บนเส้นทางฟ้า สู่ดาวดวงนั้นด้วยความไม่เดียว
เดือดเดือด
อืมขออภัย
ไปเลยลูกไปเลย
พี่นึกว่าเขาต้องเอาแดนเซอร์มาข้างหน้า เพราะว่าถ้าครูเต็มอยู่นะคะต้องเอาแดนเซอร์
ไม่อยากจะรักเธอซะแล้
แล้วค่อยไล่ลงมา
ว ไม่รักเธอแล้วแน่
แบบสี่เหลี่ยมแบนๆเลยครับ
ๆยิ่งนานยิ่งต่อแต่
แล้วก็ค่ะก็คือระหว่างตรงกลางก็คือ ไม่มีอะไรเลยเป็นเก้าอี้หมดเลย
ไม่ไหวแล้วแม่คุณนายนะ
ค่ำเช้าไม่เคยได้พัก
เราแดนเซอร์มา
เอ๊ะชักไปกันใหญ่
นั่ง standby ตรง
เจอหน้าแม่เป็นชัย ไม่เคยถูกใจเธอสักวัน
ช้าๆเด็กๆ
เพราะกว่า
ใช้พี่คอยหุงข้าวเดี๋ยวใช้เราให้ถูบ้าน
กว่าจะเปิดมาเห็นภาพ
ถูเสร็จให้ล้างจานเดี๋ยววานให้ล้างส้วมล้างเสร็จก็เช็ดรถ เช็ดหมดก็ซักผ้าซักเสร็จให้เลี้ยงหมารู้ไหมว่าพี่ต่อแต่
คู่นี้ระวังไงเวลาต้อแตงจริงนะ
งานบ้านก็ทำทุกอย่าง
ทำ control ให้ได้
แล้วยังไม่ชวดใจ เถียงนี้ก็ไม่ไล่ มองหน้าก็ตบตี ตีเอาตีเอาจงเราไม่สบาย คิดแล้วมันน้อยใจ อยู่ไปก็ต่อแต่อย่าตีอย่าตีขอแค่นี้ก็ไม่ไล่
ตีจนไม่สบาย
ถึงเราตายพี่ก็ต่อแต่ มันต่อแต่
จานแรง
ต่อแต่
หมุนจบก็ยังต้องสั่นนะ แยกเข้า
คุณสาว กินข้าวก็อยากเลี้ยง
กิน
กินอะไรดี
กินอะไรก็ได้แต่ว่า ไม่กินเผ็ดเจไม่กินเผ็ดนะ
ตายแล้ว ไม่กินเผ็ดเขาก็ไม่กินเผ็ด
เจมีตั้งหลายอย่างเลยอ่ะไม่กินผัดพริกผัดเผ็ดแกงไก่แกงเป็ดน้ำพริกตาแดง
ไม่กินพริกป่นพริกไทยเม็ดเล็กเม็ดใหญ่พริกสดพริกแห้ง
พริกอ่องน้ำพริกแมงดาพริกศรีราชาผัดพริกแกง
เคยกินเผ็ดจนหูดับน้ำตาไหลอาบแก้มแดง โอ้ยมึนค่ะมาที่สิส่วนนี้เป็นไง
ไม่กินเผ็ดเจไม่กินเผ็ด
มากจริงเลย
ทางนี้ดีกว่า
ไม่กินเนื้อเขาไม่กินเนื้อ
เหรอ
ตรงนี้ดีกว่า
ไม่กินหวานเจ๊ไม่กินหวานทางนี้เลิศ
เปรี้ยวชอบทานครับเปรี้ยวชอบทาน
ไม่กินเผ็ดเจไม่กินเผ็ด
ไปอยู่นี่ไปไหน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสาม สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มาทำไมอายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังแล้วน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยไปละเดือนเก้าฉันส่งสกราวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าที่เดินมาเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันฉันน่าสงสารเสียนี่ก็แรโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่วาง
ห้าหกเจ็ดแปดเพื่อนๆไปไหน แหมเพื่อนนั่งหลับกันแล้วอะอ่ะโอเค เออเพลงนี้โอเคใช้ได้ เพลงสุดเพลงอันนี้นิดนึงค่ะ ตอนที่ที่น้องเดินสี่เก้าอันเนี้ย step น้องต้องมองเขานิดนึงไม่ต้อง